เพื่อให้เข้าใจเรื่องการออกแบบวงจรมากขึ้น เรามาดูกรณีศึกษาอันแรกหรือตัวอย่างแรกก็แล้วกัน อ่ะสมมุติว่าผมมีวงจรอันหนึ่ง อันนี้น่าจะมาจากสัปดาห์ที่แล้วเนอะที่เขาคุยเรื่อง active high กับ active low เห็นกลมๆแบบนี้อ่ะ อยู่ข้างหน้านี้ active low ถูกปะอันนี้ก็น่าจะ active high alarm จะดัง เห็นแบบนี้ คุณต้องส่งศูนย์หรือส่งหนึ่งไป ต้องส่งศูนย์เนอะ อ่า active low ส่งศูนย์ไป alarm ก็ถึงจะดัง ถ้าส่งหนึ่งไปก็เงียบฉี่ไม่มีอะไร อ่ะงั้นทวนเรื่อง active high active low นิดหนึ่ง สมมุติแล้วกันว่าเซนเซอร์มันมีอยู่สามตัวก็คือ A B C เพราะฉะนั้นตอนเริ่มต้นเขียน truth table ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเนอะสามตัวแปร แล้วคุณก็ไล่ไป ทุกกรณีที่เกิดขึ้นได้กับสามตัวแปรก็มีแปดบรรทัดตั้งแต่ ศูนย์ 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 ยันถึง หนึ่ง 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 คราวนี้สมมติเรามากำหนดเงื่อนไขแล้วกันว่า alarm ทั้งสามตัวนี้ สมมติว่า C สมมติ C คือ alarm ที่สำคัญที่สุด อ่ะสมมติ C คือ alarm ที่สำคัญที่สุด ผมเขียนเป็นสีแดงไว้เลยแล้วกัน อ่ะ เพราะฉะนั้น ถ้า C ทำงาน alarm ดัง C ไม่ทำงาน alarm ไม่ดัง อ่ะสมมติผมกำหนดเงื่อนไขอย่างนี้ไว้ก่อน C ทำงาน alarm ดัง C ไม่ทำงาน alarm ไม่ดัง เพราะฉะนั้นถ้าดูจาก truth table C ทำงาน alarm ดัง อ้อขอโทษที เอาแบบนี้ดีกว่า C ถ้า C ไม่ทำงาน alarm ไม่ดัง C ไม่ทำงาน alarm ไม่ดัง อ่ะ ผมเขียนข้อที่หนึ่งไว้ อ่า C ไม่ ทำงาน alarm อ่า เขียนผิด ขออภัย อ่ะ ข้อที่หนึ่ง C ไม่ทำงาน alarm ไม่ดัง ข้อที่สอง ถ้า C ทำงาน อ่า A หรือ B ตัวใดตัว หนึ่ง ต้อง ทำงาน อ่ะ สมมุติผมมีกฎอยู่แค่สองข้อเนี่ยง่ายๆแบบนี้ C ไม่ทำงาน alarm ไม่ดัง แต่ถ้าเกิด C ทำงาน ให้ไปดูว่า A หรือ B เนี่ยตัวใดตัวหนึ่งต้องทำงานด้วย alarm ถึงจะดัง อ่ะ alarm ถึงจะดังเขียนขึ้นบรรทัดใหม่แล้วกัน อ่ะลองไล่จากกฎตรงนี้แล้วเราออกแบบวงจรนี้ได้ไหมจริงๆแล้วกฎนี้มันกฎง่ายๆจริงๆแล้วคุณน่าจะนึกสมการออกได้ แต่ไม่เป็นไรเรามาใช้วิธีการออกแบบ จากตัวอย่างง่ายๆแบบนี้ก่อนงั้นถ้า C ไม่ทำงาน alarm ไม่ดัง C ไม่ทำงานผมขออนุญาต mark C ไม่ทำงาน C นี่ active high หรือ active low C นี่ active high ถูกไหม เพราะฉะนั้นไม่ดัง ก็คือไม่ทำงานก็หมายความว่า C ต้องเป็นอะไร C ต้องเป็นศูนย์ถูกป่ะ C ต้องเป็นศูนย์ C เป็นศูนย์ C เป็นศูนย์ C เป็นศูนย์ที่ผมขีดเส้นใต้สีแดงๆไว้ alarm ไม่ดัง ไอ้คำว่า alarm ไม่ดังก็คือ alarm ต้องไม่ทำงานถูกป่ะ alarm ไม่ทำงานนี้ในที่นี้ active low ก็แปลว่า alarm ต้องมีค่าเป็นอะไร เป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นใส่ไปเลย alarm เป็นหนึ่ง อันนี้ alarm เป็นหนึ่งอันนี้ alarm เป็นหนึ่งอันนี้ alarm ก็เป็นอะไรหนึ่ง อ่ะ จบข้อที่หนึ่งไปข้อที่สอง ถ้า C ทำงานก็คือที่เหลือถูกไหม อีกสี่บรรทัดที่เหลือ A หรือ B ตัวใดตัวหนึ่งต้อง ทำงาน alarm ถึงจะดัง A หรือ B ตัวใดตัวหนึ่งเพราะฉะนั้น บรรทัดที่เหลือสี่บรรทัดนี้เป็นบรรทัดที่อะไรแน่นอน อ่าที่ผมชี้ลูกศรไว้เป็นบรรทัดที่ C ทำงานถูกไหมทั้งสามอันมันเลยต้องไปดูที่ใคร A กับ B ตัวใดตัวหนึ่งทำงานอ่ะเราพิจารณาทีละบรรทัดเอานี้ก่อน บรรทัดแรก A หรือ B ตัวใดตัวหนึ่งทำงาน A นี่ active อะไร active high B active low สังเกตไหมผมเขียน A เป็นเฉยๆแบบนี้แล้วใส่ B bar เป็นการเตือนตัวผมเองด้วยว่าอันนี้ active high อันนี้ active low ถามว่าสองตัวนี้ ตัวใดตัวหนึ่งทำงานไหมใช่ A ไม่ทำงานถูกป่ะ A เป็นศูนย์เพราะ active high แต่ B เป็นศูนย์เนี่ย B active low แปลว่า B ทำงานถูกไหมใช่ B ทำงาน B ทำงานตัวใดตัวหนึ่งทำงานและ C ก็ ทำงาน ผลลัพธ์ที่ได้ alarm ดัง alarm ดังนี่ alarm เป็นอะไรเห็นไหมผมขีดบาร์ไว้ข้างบนว่าเตือนผมเองว่า alarm นี่ active low เพราะฉะนั้น alarm ดังหมายความว่าผมต้องใส่อะไร ศูนย์แบบนี้ เห็นไหมว่าเรื่องของการตั้ง truth table สำคัญมากเพราะถ้าคุณตั้ง truth table ถูก ที่เหลือมันจะไม่เรื่องยากละ เอาละเรามาพิจารณาอันต่อไปอ่ะบรรทัดนี้บ้างบรรทัดที่สองตรงนี้ผมเขียนสีแดงๆไว้ A กับ B ตัวใหญ่ตัวหนึ่งทำงาน A ไม่ทำงานถูกปะ active high เป็นศูนย์ B active low แต่เป็นหนึ่งทำงานไหม B ก็ไม่ทำงานถูกไหมไม่ทำงานไม่ทำงาน นั่นก็แปลว่าถ้าทั้งคู่ไม่ทำงาน C ก็อะไร C ก็ไม่ ขอโทษที alarm ก็ไม่ดังถูกไหม ถ้าทั้ง A และ B ไม่ทำงาน alarm ก็ไม่ดังไม่ดังก็คือเป็นอะไร active low alarm ต้องเป็นหนึ่ง อ่าบรรทัดที่สามเหมือนเดิม มาดูอ๋อเริ่มจบแล้ว A ทำงานถูกไหม A active high A เป็นหนึ่งทำงาน alarm ดังไหม ดัง โอเค สุดท้าย A ก็ทำงานบรรทัดที่สี่นี้ถูกไหมบรรทัดสุดท้าย A ก็ทำงาน B อันนี้เรียกว่าไม่ทำงานถูกไหม อ่า แต่ตัวใดตัวหนึ่งทำงานก็ถือว่า alarm ดังไหม alarm ดังก็ต้องเป็นอะไรเป็นศูนย์ นี่คือการตั้ง truth table step ที่หนึ่ง หลังจากนั้น คราวนี้ ดีไซน์แล้วใช่ไหม คุณเลือกว่าจะเป็น เอส โอ พี หรือ พี โอ เอส Sum of Product หรือ Product of Sum อ่ะสมมติผมพิจารณาที่หนึ่งก่อนแล้วกันที่หนึ่ง หนึ่งอ่ะ มีทั้งหมดกี่ตัวเนี่ยห้าตัว ก็จะได้เป็น เขียนแบบรูปของอ่ะผมขออนุญาตต่อตารางไปแบบนี้เลยกันนะ sum of product ตัวนี้จะได้อะไร อ่า ตัวนี้ก็จะได้เป็น A bar B bar C bar ถูกไหมถ้าอยู่รูปของ sum of product คุณก็อยู่เขียนอยู่ในรูปของที่สามตัวแปรมา and กัน แต่แน่นอนถ้าคุณเห็นศูนย์ คุณต้องกลับให้มันเป็นหนึ่งถูกไหมถึงจะ and กันแล้วได้หนึ่งเพราะฉะนั้นผมเลยต้องใส่เป็น A bar B bar แล้วก็ C bar อ่ะบรรทัดนี้ล่ะ A bar B C bar ถูกไหมศูนย์หนึ่งศูนย์ bar ไม่ bar แล้วก็ bar อ่ะ เริ่มไปเร็วๆแล้วกันนะ A bar B C ถูกไหม A เป็นศูนย์ก็ต้องเป็น A bar B เป็นหนึ่ง C เป็นหนึ่งก็ B C เอามาต่อแบบนี้เลยไอ้ตรงนี้ก็จะกลายเป็น A B bar C bar อ่ะบรรทัดนี้หนึ่งตัวสุดท้ายก็จะกลายเป็น A B C bar แล้วเราเอาทั้งห้าพจน์นี้ไปทำอะไรกัน เพราะฉะนั้น alarm ของเรา เกิดจากวงจรก็คือ A bar B bar C bar O ถูกไหมจับทั้งห้าพจน์มา O กัน A bar B C bar O กับ B bar C bar แล้วสุดท้ายพจน์สุดท้าย A B C bar อ่านี่คือวงจร ของ ของเราที่ได้จากการออกแบบเป็นรูปแบบตามนี้ แหมแต่เห็นแบบนี้เรารู้สึกว่าอะไรเลย มันยาวเนอะแล้วคุณสังเกตดีๆคุณลดรูปได้ไหม จริงๆแล้วคุณลดรูปได้ มองดีๆว่าคุณชักตัวร่วมอะไรดี ตัวร่วมไหนที่ควรชัก อ่ะสมมุติว่าเป็น เหตุผลที่ผมชอบเขียนเรียงตามตัวอักษรเพราะว่าเวลามองมันก็จะมองง่ายขึ้นถูกไหมอ่าเรียงตามตัวอักษร A bar B A bar B สองตัวดึงได้ พันมีคู่นี้ถูกไหม อ่า A bar B กับ A bar B เอาขีดเส้นใต้ไปก่อน เพราะฉะนั้นถ้าชักตัวร่วมเสร็จออกมาเหลืออะไรอ่ะผมไปช้าๆแล้วนะไม่ไม่ไม่ดึงเยอะแล้วกัน A bar B bar C bar O กับ A bar B จริงๆแล้ว แม่ขอโทษดึงดึง C bar ง่ายกว่าเนอะเพราะ C bar มีเยอะกว่า ขออภัยผมขออนุญาตเปลี่ยนแล้วกันเนาะ เบิร์นเพิ่งสังเกตตัว C bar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  ขออนุญาตดึง C bar ออกมาแล้วกันเนาะ แล้วดูซิเราเห็นอะไรข้างใน ถูกไหม สี่พจน์นี้อ่าผมขีดเส้นใต้ไว้เต็มๆแล้วกันสี่พจน์นี้หนึ่งสอง สามสี่ แล้วก็เหลือแค่พจน์นี้ ที่ไม่ได้เป็น C bar แล้วเราก็มา O ตอนสุดท้าย เป็น A bar B C แบบนี้ถูกปะ อ่า อ่ะคราวนี้เราพิจารณาข้างในนี้ รู้ไหมว่าถ้าผมขีดเส้นใต้ยาวๆตัวนี้ผลลัพธ์ได้เป็นอะไร A bar B bar A bar B A B bar แล้วก็ A B ผลลัพธ์ที่ได้ตรงนี้คือหนึ่ง อ่ะคุณนึกภาพง่ายๆก็ได้ ถ้าคุณชักตัวร่วม A bar ออกมา เหลือ B กับเหลือ B bar กับ B ข้างใน B bar กับ B ได้เลยได้หนึ่งถูกไหมอ่าแล้วหนึ่งแอนอะไรก็ได้ หนึ่ง ถูกปะหลังจากนั้นที่เหลือหนึ่งอกับสองพจน์ที่เหลือก็ได้แหละ ก็ได้หนึ่งเพราะฉะนั้นในวงเล็บทั้งหมดนี้เหลือแค่อะไรเหลือแค่หนึ่งถูกไหม อ่าเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้ตรงนี้ก็จะเหลือแค่อะไร C bar O กับ A bar B C คุณจำเรื่องนี้ได้ไหมเอ่ย x o กับ x bar y เท่ากับเท่าไหร่ ได้เป็น x y ใช่ไหม เราเคยพิสูจน์กันเมื่อตอนสัปดาห์ที่สอง เพราะฉะนั้นผมมองให้ c bar เท่ากับ x แล้วผมมองตัว c ตัวนี้เท่ากับ x bar ได้ปะแล้วผมมองตัวนี้เป็นอะไร y สุดท้ายผมได้อะไร x o กับ y ถูกไหมสองตัวนี้ o กัน ผมก็จะได้เป็น c bar o กับ a bar b อ่า นี่คือคำตอบสุดท้ายลดรูป เห็นป่าวว่าเราสามารถที่จะออกแบบแล้วก็ยุบสมการ แล้วสุดท้ายคุณก็ได้สมการของอะไร ใช่ สมการของวงจรที่เราต้องการใช้ได้ นี่คือการออกแบบแบบ sum of product อีกแบบหนึ่งอ่ะผมขออนุญาตเขียนไว้สั้นๆ ให้คุณดูแล้วกันว่า ถ้าเกิดเป็น product of sum เราทำยังไง product of sum ก็ ผมขออนุญาตใช้สีแดงแล้วกันนะ พิจารณาที่ศูนย์ถูกไหม แล้วเอาตัวแปรสามตัวมาออกันยังไงให้ได้ศูนย์ถูกปะออกันยังไงให้ได้ศูนย์เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้เป็นอะไร A O กับ B O กับ C bar ทันไหมเอ่ยศูนย์ ออะไรได้ตัวเดิมถูกไหมเพราะฉะนั้นคุณต้องเป็นศูนย์ อศูนย์ อศูนย์เพราะฉะนั้น A กับ B มันเป็นศูนย์ทั้งคู่อยู่แล้ว C นี่คืออะไร เป็นหนึ่งคุณเลยต้องกลับ C ให้เป็นศูนย์ถึงจะออกันได้ศูนย์ผมเลยต้องใส่ C bar อ่ะตรงนี้ล่ะ A bar ถูกไหมผมต้องกลับ B ไม่ต้องกลับเพราะมันศูนย์อยู่แล้ว แล้วก็ C เป็นหนึ่งก็ผมก็ต้องกลับ และสุดท้ายหนึ่งหมดเลย ผมต้องกลับหมดเลยถูกป่ะกลับทุกตัว แล้วก็มาออกกันถึงจะได้ศูนย์แล้วแน่นอน คุณเอาทั้งสามพจน์นี้มาทำอะไรกัน มา and กันถูกไหมใช่ คุณเอาทั้งสามพจน์นี้มา and กัน คุณก็จะได้สมการเป็น A O B O C bar O กับ A bar O B O C bar แล้วก็ and ด้วยอะไรสุดท้าย ขออนุญาตขึ้นบรรทัดใหม่ ถูกปะคุณก็เอาทั้งหมดทั้งสามสมการนี้มาต่อกัน คุณก็ได้เป็นรูปของ product of sum เอาแหละ ลองไปทำดูว่าสมการตัวนี้ กับ สมการนี้ คือตัวเดียวกันหรือเปล่าอ่ะลองกลับไปพิสูจน์ดูคิดซะว่าเป็นการบ้านแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยใน part อื่นต่อว่าเวลาดีไซน์มีตัวอย่างอื่นอีกไหมที่เราจะควรจะต้องศึกษาในคลิปต่อๆไปกันครับ